Ford Everest Titanium บวก สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งในฐานะ เอส ยู วี สายลุยระดับพรีเมียมที่ได้รับการยกระดับทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยโดยเฉพาะสี Snowflake White Pearl ที่เป็นสีไวรัลสุดหรูที่ดึงดูดสายตาได้ตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังภายนอกเคลือบด้วยไข่มุกเมทัลลิกที่ให้ประกายระยิบระยับเมื่อกระทบกับแสงไฟโชว์รูมระดับลักชัวรีทำให้ Everest คันนี้ดูโดดเด่นมีมิติและแตกต่างจาก เอส ยู วี ทั่วไปอย่างชัดเจนเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดุดันแต่ยังคงความหรูหราผ่านกระจังหน้าโครเมียมทรงใหม่ พร้อมไฟหน้า Matrix แอล อี ดี และไฟ Daytime Running Light แบบเส้นโค้งโฉบเฉี่ยวเพิ่มความทันสมัยในทุกมุมมอง Ford Everest สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายพิเศษกันชนหน้าหลังใหม่ที่เน้นความสปอร์ต แต่ยังดูภูมิฐานตามแบบฉบับของรถครอบครัวระดับผู้นำ ตัวถังถูกยกระดับความสูงเพิ่มระยะความปลอดภัยเมื่อลุยเส้นทางทุรกันดารและทางลาดชัน ด้านข้างยังคงเอกลักษณ์ของ เอส ยู วี เต็มคันด้วยราวหลังคาเส้นสายกล้ามเนื้อและกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ภายในห้องโดยสารของ Ford Everest Titanium บวก สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อยกระดับสู่มาตรฐานระดับรถยุโรป เบาะนั่งหุ้มหนังแท้สีน้ำตาลดำเดินด้ายตัดขอบแบบ quilt style พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อม paddle shift ที่ให้อารมณ์สปอร์ตหน้าจอดิจิตอล Full แอล ซี ดี ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วแสดงผลครบทุกฟีเจอร์พร้อมหน้าจอ Infotainment แบบแนวตั้งขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสริมด้วยระบบเสียง Bang and Olufsen ลำโพงรอบคันที่มอบประสบการณ์ฟังเพลงระดับโรงภาพยนตร์ขณะเดินทาง คอนโซลกลางถูกออกแบบอย่างหรูหรา พร้อมคันเกียร์ไฟฟ้าช่องชาร์จไร้สายพื้นที่เก็บของกว้างขวางพร้อมระบบ Ambient Light รอบคันที่ปรับเปลี่ยนสีตามอารมณ์ ห้องโดยสารยังเสริมความสบายด้วยระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนแยกอิสระและหลังคาซันรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร ใต้ฝากระโปรง Ford Everest Titanium บวก สองพันยี่สิบห้า ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลบีเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลแต่ตอบสนองรวดเร็ว พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Terrain Management System ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เช่นโหมดทรายโคลนหิมะหรือโหมดทางเรียบ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Everest สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ซึ่งรวมเอาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ รวมถึงระบบจอดอัตโนมัติที่สามารถถอยจอดหรือเข้าซองโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย Ford Everest สองพันยี่สิบห้า สี Snowflake White Pearl คือ เอส ยู วี ที่ผสมผสานความหรูหรากับความลุยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกล ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความปลอดภัย เทคโนโลยีและภาพลักษณ์ในคันเดียวรถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนความสำเร็จของเจ้าของได้อย่างแท้จริง